ให้ รู้จัก นำไปเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติสืบต่อไป และจากนั้นก็อยากจะ มีวัตถุมงคล เพื่อแจกให้พวกลูกหลาน ได้เป็นได้ไว้เป็นที่ระลึก เพื่อเป็นสิริมงคล ต่อลูกหลาน เพื่อเป็นเครื่องสะกิดเตือน ใจลูกหลานว่า เรา ถึงแม้เราไม่เคยเห็นองค์หลวงปู่มั่น แต่เราก็ได้ขึ้นชื่อว่าลูกหลานหลวงปู่มั่นเหมือนกัน เพราะนั้นองค์หลวงปู่มั่นดี เราผู้เป็นลูกหลานเราก็ต้องเราก็ต้องดี เพราะนั้นถ้าหาก เราจะหันกลับไปในทางชั่วในทางเลว เราก็เลิกนึกถึงองค์หลวงปู่มั่นไว้ ด้วยมีวัตถุมงคล คือองค์หลวงปู่มั่นติดตัวพวกเราไว้ และบารมีขององค์หลวงปู่มั่นจะคุ้มครองปกปักรักษาพวกเรา ให้แคล้วคลาดปลอดภัยปราศจากอุบัติเหตุภยันตรายทั้งหลาย ประสบแต่ความสุขความเจริญทุกสิ่งทุกประการสมดังที่พวกเราปรารถนาด้วยกันทุกท่านทุกคนแน่นอนเพราะฉะนั้นเอาวันนี้จะมีหลวงปู่มั่นมาแจกเด้อ ไปคล้องคอได้ทันทีเลยรูปหล่อหลวงปู่มั่น อ้าว จะแจกองค์หลวงปู่มั่นไว้เป็นที่ระลึกคนละหนึ่งองค์ หลายองค์ไม่ได้มันไม่พออ้าวมา เข้าคิวเข้าคิวเข้าคิวอย่าแซงคิว
เดี๋ยวพี่เอก แป๊บนึงนะฮะ
เอาจะทำวัดก่อนก็เอา
แป๊บนึงนะฮะ
เออเอาเอา
เดี๋ยวทำวัดครูบาอาจารย์ก่อนนะครับ
เอาเออ ทำวัดกันซะก่อนแล้วเดี๋ยวแจกแล้วก็จะคือจะได้อาจจะคงจะ
ลงมานั่ง ลงมานั่งข้างล่าง
ลงมาล่างข้างล่าง
ได้ลาพวกเรา
ลงมานั่งข้างล่าง
นะเออเอาเอา
ขยับมาชิดๆกัน
ลงมานั่งข้างล่างครับทำวัดครูบาอาจารย์นะครับ การทำวัดก็คือการขอขมาครูบาอาจารย์นะครับ ได้ได้กระดาษหมดแล้วนะครับตั้งนะโมพร้อมกันสามจบนะครับ นะโมตัสสะ